National Photo Walk ค่ะนะคะเราเรียกเป็น National Photo Walk เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะทำ Photo Walk ร่วมกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะเดิมทีเรา Thailand Only เรามีกิจกรรม Photo Walk กันมาบ้างเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นไปที่วัดอรุณ ไปที่กาญจนบุรีนะคะ ไปที่ตลาดน้ำ หลายๆหน่วยงานหลายๆมหาวิทยาลัยก็มาร่วมกันทำไปแล้ว แต่เรามองว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นวันสำคัญมาก คือระดับโลกเลย นั่นคือ World Tourism Day นะและเขามีธีมของ World Tourism Day ค่ะของปีนี้ ธีมก็คือ Community ค่ะ ก็คือชุมชนหรือคนในประเทศนั้นๆ ที่จะมาช่วยกันส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะกอบกับในประเทศไทยตอนนี้เราทุกคนมองว่าการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยสำคัญมากนะคะในภาวะเช่นนี้เรากำลังจะบอกว่าเมืองไทยเองเนี่ยยังสวยงามนะยังท่องเที่ยวได้เหมือนเดิม ทุกอย่างยังต้อนรับค่ะ เรายังทุกคนยังต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคนที่จะพูดได้ดีก็คือคนไทย และการที่จะพูดได้ดีอีกว่าเหมือนเดิมทั่วทั้งประเทศไทยก็คือการที่เราจะไปทุกที่ของประเทศไทยนะคะในวันเสาร์นี้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ เราจะมีการสนับสนุนจากนะคะชมรมชุมนุมทั้งออนไลน์ หรือแม้กระทั่งชุมนุมของ photo photographer หรือช่างภาพค่ะนะคะเราเชิญทางไทยดีโฟโต้มาด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นว่ากิจกรรมนี้ดีอย่างไร แล้วทำไมมาร่วมกันนะคะส่วนของ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแน่นอนเรามี base ค่ะ ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะที่อยู่สำนักงานเขตต่างๆ รวมถึงค่ะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มของนักศึกษาค่ะสถาบันราชภัฏราชมงคลทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด แห่งแน่นอนนะคะ เรามีการพูดคุยกับการท่องเที่ยวว่าแต่ละจุดเนี่ยเราจะไปจัดที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็มีการเลือกค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนั้นๆ หรือแม้กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น unseen ค่ะ ก็จะมีการไปรวมพลกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็คือ ทุกคนสามารถที่จะเดินออกจากบ้านค่ะ อันดับแรก ทุกคนเดินออกจากบ้านใช้มือถือนะคะ จะเป็น Android ก็ได้นะคะ iPhone หก ใช่ไหมคะ iPhone หก Plus นะคะ ใครไม่เคยเห็นมาดูที่คุณหนุ่ยนะคะ คุณหนุ่ยตอนนี้จะเนื้อหอมมาก <laughs> นะคะเขามีถือทั้งทั้งคู่เลยนะคะไม่คุณหนุ่ยมีสามอันใช่ไหมคะ คนบ้าอะไรถือสามอัน
นั่นน่ะสิครับเอ่อแถลงข่าวต่อดีกว่าครับ
ค่ะ <laughs> อันนี้ขออนุญาต ขออนุญาต เอ่อ ขออนุญาตแซว เพราะดิฉันโดนคุณหนุ่ยแซวบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือมือถือค่ะ มือถือกล้องถ่ายรูปเดินออกจากบ้านนะคะ สถานที่ต่างๆเนี่ยทั่วเมืองไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากจะแชร์กันหมดเลยนะคะ ทั้งท่องเที่ยวที่สำคัญ ท่องเที่ยวที่เป็นชุมชน หรือแม้กระทั่งวิถีชีวิตไทยค่ะ ชาวต่างชาติให้ความสำคัญแล้วอยากจะเห็นตรงนี้มากนะคะ ถ่ายรูปค่ะ แล้วแฮชแท็กว่า Thailand Only นะคะ ผ่าน Google Plus นะคะ ถ่ายรูป hashtag Thailand Only ผ่าน Google Plus เพราะว่าอะไร เพราะเราต้องการให้ภาพเหล่านั้นค่ะไปอยู่บนออนไลน์ให้ได้มากที่สุดนะ เมื่อมีคนต่างชาติเนี่ย search ค่ะ ค้นหาจาก Google ด้วยคำว่า Thailand นะภาพเหล่านี้ก็จะอยู่ในผลของการค้นหา ภาพเป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่ส่งจากใจของคนไทยค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนการที่ชาวต่างชาติเห็น การที่จะตัดสินใจมาเมืองไทยได้ ภาพเหล่านี้แหละบอกเล่าเรื่องราว แล้วก็โน้มน้าวเขาได้ว่าคุณสามารถที่จะมาเที่ยวเมืองไทยได้แล้วนะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเชิญชวนคนทั้งประเทศไทยหรือรวมถึงนะคะชาวต่างชาติที่อยู่พำนับอยู่ในเมืองไทยทุกคนก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะอันนี้ก็คือวันที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นค่ะ ใครต้องการร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับ Google ประเทศไทยร่วมกันจัดนะคะ ร่วมกันจัดเรียกว่าเป็นที่รวมพลค่ะ ที่รวมพลในแต่ละจังหวัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่พระธาตุดอยสุเทพที่เชียงใหม่นะคะ ปราสาทหินพนมรุ้งที่บุรีรัมย์นะคะหรือจะไปหนองคายที่ริมแม่น้ำโขง ก็สามารถที่จะไปเจอกันได้ ใครอยากรู้ว่ามีจุดไหนบ้างนะคะ ไปอยู่ที่เว็บไซต์ tourism นะคะ tourismthailand dot org slash photowalk นะเมื่อจะเวลาสามารถไปคลิกดูได้ว่าจังหวัดใกล้บ้านคุณเนี่ยเขาไปเดินกันที่ไหน ลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะเพื่อที่จะไปเจอกันไปรวมพลกันวันนั้น เริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะนะคะแล้วก็จะมีเอ่อมีกิจกรรมต่างๆในแต่ละที่จุดที่รวมพลด้วย ซึ่งนะวันนั้นเองวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยค่ะนอกเหนือจากทุกคนที่จะเดินออกไปถ่ายรูปแล้ว เราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศเหล่านั้นด้วย ก็จะมีกิจกรรมในการที่จะทำถ่ายทอดสดผ่านออนไลน์นะคะไม่ใช่แค่คนไทยละที่จะได้เห็นชาวต่างชาติก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศการรวมนะคะพลังกันไปทำ Photo Walk ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดผ่าน Google Plus Hangout on Air ค่ะนะเราจะมีการไป standby คือไปตามจุดต่างๆ ห้า จุดนะคะหลักๆทั่วประเทศไทยที่จะให้คนในชุมชนเนี่ยได้มาพูดคุยกันนะคะพูดว่าตอนนี้กิจกรรมเนี่ยน่าตื่นเต้นแค่ไหนได้ถ่ายรูปอะไรกัน ก็จะมีที่กรุงเทพมหานครนะคะใครจะไปร่วมด้วยก็ได้ที่วัดโพนะที่บุรีรัมย์ปราสาทหินพนมรุ้งค่ะที่ภูเก็ตแหลมพรหมเทพนะคะที่เชียงใหม่ก็คือพระธาตุดอยสุเทพ กาญจนบุรีค่ะสะพานข้ามแม่น้ำแควแน่นอนเป็นสถานที่สำคัญเลยนะคะใครอยากจะร่วมทำ Google Plus Hangout on Air ก็ไปตามจุดนี้ได้ ห้า จุดนะคะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกานะคะ สิบโมงเช้าจนกระทั่งถึงเที่ยงนะในการที่จะสร้างบรรยากาศแล้วก็พูดคุยกันผ่าน Google Plus Hangout on Air แต่ท่านอื่นๆถ้าไม่ไป ห้า จุดนี้ยังไปจุดอื่นๆทั่วประเทศไทยได้นะคะจุดอื่นๆก็ยังรอคอยในการเข้าไปร่วมอยู่ นี่คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันเรียกว่า World Tourism Day หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้นะแต่หลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้นภาพต่างๆนะเราจะไม่เก็บไว้แค่บนออนไลน์ค่ะเราอยากจะนำมาเสนออีกนะโดยเรามีการพูดคุยกับทาง ชมรมกับสมาคมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูปนะคะจะเป็นครั้งแรกที่เราจะทำนิทรรศการ แต่นิทรรศการนี้ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าจะเป็น Digital Exhibition นะคะเพราะว่าจะนำรูปที่ แฮชแท็กด้วย Thailand Only ที่เราถ่ายกันเนี่ยแหละค่ะนะคะคนที่ไทยดีโฟโต้แล้วก็ชมรมการถ่ายภาพอื่นๆจะช่วยกันเลือก นะช่วยกันเลือกรูปภาพเหล่านั้นที่จะมาทำเป็นลักษณะของ Exhibition ที่จะโชว์ถึงภาพเมืองไทยที่เราทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจในการถ่ายถ่ายทอดออกมานะคะเป็น Digital Exhibition หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เราก็จะมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเชิญชวนทุกคนถ่ายรูปค่ะไม่เฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะแต่จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะสามารถที่จะร่วมถ่ายภาพเพื่อเฉลิมฉลองวัน World Tourism Day นี้กันได้ ทั้งหมดนี้นะคะที่ดิฉันเล่ามาก็ยังคงดำเนินดำเนินการต่อไปนะคะสำหรับโครงการ Thailand Only ซึ่งโครงการนี้กิจกรรมมากมายหลายอย่างนะคะอย่างที่ท่านสุกรีได้พูดถึงก็คือปีที่แล้วเองเนี่ยนะคะ Thailand Only ก็ประสบความสำเร็จมาแล้วจากการที่วันลอยกระทงเราทำเป็นอัลบั้มภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลกอัลบั้มภาพออนไลน์นะคะตอนลอยกระทงใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อปีที่แล้วซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยค่ะก็ได้รับรางวัลนะจากผลสำเร็จนี้เป็นรางวัล PATA Gold Award นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Marketing Media ในหมวดของ Social Media นั่นเองซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะวันนี้ค่ะเราจะสร้างปรากฏการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ในการที่จะเป็นครั้งแรกนะคะของประเทศไทยและของโลกเลยด้วยซ้ำในการที่จะให้คนไทยทั่วทั้งประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยแหละค่ะไปร่วมกันทำ Photo Walk เราคาดหวังว่าคนที่จะเข้าร่วมเนี่ยค่ะก็จะมีการแชร์นะคะมีแชะแชร์รูปภาพเหล่านี้ด้วย hashtag Thailand Only เนี่ยค่ะกว่าล้านรูปภาพสำหรับนะคะกิจกรรมที่เราจัดในวัน World Tourism Day หรือแม้กระทั่งหลังจากนั้นที่ชมรมโฟโต้ที่จะจัดขึ้นมาเพราะฉะนั้นค่ะเราเองนะคะร่วมแรงร่วมใจน้องๆนักศึกษากับชมรมเนี่ยค่ะประมาณหมื่นท่านเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าหมื่นท่านอาจจะยังไม่พอเราต้องการเชิญชวนชาวไทยท่านอื่นๆเดินออกมาค่ะแล้วร่วมกันถ่ายรูปนะคะก็ขอเรียนเชิญสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะหลังจากนี้ก็ดิฉันคงพูดถึง วิธีการทั้งหมดแล้วนะคะหลังจากที่ที่เข้ามาแต่ว่าคนที่เป็นเรียกว่าเป็นตัวตั้งตัวตีที่เราขาดไม่ได้ในการที่ขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ของเรานะคะก็คงจะต้องเป็น ชมรมถ่ายภาพนะคะซึ่งเดี๋ยวชมรมถ่ายภาพก็จะมานะคะเล่าว่าทำไมเขาถึงเห็นว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจแล้วเรามาช่วยกันได้อย่างไรขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณคุณพรทิพย์มากนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ออกมาจากบ้านนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ถ้าใครใจร้อนนะครับ อยากจะแชร์ภาพประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับ เข้าไปใน Google Plus ครับ search คำว่า Amazing Thailand ไปที่